เฮ้ยเอาเขาดีๆเด้งลงมาเอ้ยเอ้ยเอ้ยที่นี่ฟรีไฟ ไอ้เหี้ยเด้งลงมาปุ๊บเลยอ่ะแบบปึ๊บเลยอ่ะ
ไม่
ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง ซ้ำแม่งก่อนเลยเหี้ยเดี๋ยวชุบกัน
ปุ๊บอยู่เนี้ย
อะไร
อะไร
ใครจะไปรู้แล้วมึงเพิ่งเปิดแล้วมาด่ากูดิ
เออ
สี่ปะเนี่ยไอ้เหี้ยอะไรมาขึ้นเสียงใส่เราเฉย
มึงดูด้วย มึงคุยกันสองคนมึงไม่ดูกู
สัตว์ได้คิวกูเฉยเลยเหี้ย
เอ้า
ฮะ
สัตว์ได้คิวเฉยเลยไอ้เหี้ย
กู ไม่มาถึงผมไม่ได้คิวพี่มันยิงล้มไปตัวหนึ่งเว้ยแล้วผมก็แล้วมันชุบกันแล้วผมก็ไปยิงเออแล้วผมก็ยิงแล้วมันก็ได้คิวเสร็จเลยสัตว์
แล้วมันชุบกัน อะไรวะเดี๋ยว
จัดเลยไหมพี่
ใจเย็นก่อนพักก่อนนะน้องใจเย็น
เฮ้ย อะไรพี่ ตั้งแต่นั้นเลยพี่มันบอกว่าอยู่ตรง
the fuck
ขวาสามตัวเนี่ย
นี้นะ
เราจะโมโหทำไมเนี่ยเดี๋ยว
ขอตามตัวเนี่ย อีเจ๊มึงเงียบไปดิ เหี้ยกิ๊ก
ใจเย็นครับใจเย็นครับไม่ต้องโมโหก็ได้ครับใจเย็นครับใจเย็น
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
เป็นอะไร
อ้าว
นี่ไงนี่ไงเรียบร้อยเรียบร้อย
ก็มึงอ่ะเป็นอะไรไอ้หนู ทีมจะชนะอยู่แล้วครับใจเย็นๆครับใจเย็นอย่าเพิ่งด่ากันครับอย่าเพิ่งด่ากัน งงแบบงงปัดเลยอ่ะงงปัดเลยอ่ะไอ้เหี้ยอยู่ดีมาขึ้นเสียงใส่เราเฉยอ่ะเราไม่ทำอะไรผิดเลยอ่ะดูดิตัวเองล้มก็ร้อนไอ้เหี้ยกูละงง
ไอ้เหี้ยกูคิว ไอ้เหี้ย อะไรพี่
ดาว กูเตรียมเปิดไมค์นะแบ็คนะเอาเลยเลย
โง่
เฮ้ยใจเย็นครับผมเพิ่งด่าผมเปิดไมค์รออยู่
อะไรด่าทีมตรงข้ามนายเป็นไรเฮ้ย
ไม่ใช่หรอมาด่าทีมตัวเองไม่ใช่หรอ
เอ้าอะไรมันเล่นลูกซองเว้ยแล้วมันแพ้ UMP
อ๋อผมก็นึกว่าด่าทีมตัวเองโทษครับโทษครับ
จะด่าทำไม
ไม่รู้ผมไม่รู้อ่ะ
ไอ้ที่เลขคิวเมื่อกี้คืออะไรวะ
อยู่ดีก็หัวร้อน
อย่าว่าอย่าว่าตัวเองดิ
อยู่ดีก็ขึ้นเสียงหรือว่าเสียงเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ววะ
ใจเย็นๆครับผมคุยตอนนี้ผมคุยดีมากนะ ผมไม่ได้หัวร้อนแต่คุณนะ เอียโคตรงงเลย
ก็มันพูดมาแบบเหมือนโยงมาใส่เราอ่ะใช่ป่ะ
สถานการณ์เมื่อกี้คือเขาหนัดล้มแล้วไม่มีใครไปชุบเขาเขายิงศัตรูล้มไปตัวนึงและศัตรูอ่ะมันชุบกันและแบ็คก็ไปคิวเอาตัวที่เขายิงล้มที่มันชุบกันขึ้นอ่ะก็เขาต้องยิงอ่ะก็จะปล่อยให้มันยิงแบ็คอ่ะแบ็คจะปล่อยให้มันยิงตัวเองหรือเปล่าก็ไม่ใช่นะครับก็ต้องยิงให้มันจบเกมปะใช่ปะตัวเองไม่ได้คิวก็หัวร้อนโทษทีมอะไร
เออ แล้ว นั่นแหละแล้วก่อนหน้านั้นก็บอก <laughs> แล้วบอกว่ามันอยู่ตรงนู้นมันอยู่ตรงนู้น <laughs> ใช่ไหมที่มันอยู่ข้างหลังอ่ะ
โอ้โห
ขึ้นเสียงมาเลยก็มันอยู่
คือมันดูแต่ด่าด้วย
แล้ว
ไอ้เหี้ยกูเลยงงไอ้เหี้ย
ไอ้ด่าไอ้ตัวเดียว เรื่องสามตัว
มึงรัดกูอ่ะกูล้มอยู่เดี๋ยวกูลุกขึ้นไปยิงเองไม่ต้องยิงเข้าใจเปล่า
เฮ้ยมันไม่ใช่ระเบิดไว้พี่มัน
เรื่องของวุ่นของวัยรุ่นหิวคิวไอ้เหี้ย หิวคิวจนด่าทีมไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลย
อย่าเฮลคิวเป็นเหตุครับ ข้างล่างมาข้างล่างมัน ไปเพื่อนยิงดิ เพื่อน
กูเองเพื่อนกูเอง
อย่าให้มันโอ้
ไม่ตายไม่ตายไม่ตายโอ้โหมึงเนี่ย
เอ้ย damage 1,300 damage 1,300
อะไร อะไร ฮะอะไรก็มัน3ตัว
ฮะ
<laughs> เฮียล้อทั้งเกมวันเนี้ย
เฮ้ยผมไม่ได้คิวอ่ะเฮ้ย
ไม่ทันมัน ไอ้เฮีย
ทำไมยิงตัวของผมไม่ยิงลบตัวนึงเฮ้ย
โท ษที่มึงยิงล้มไปมันชุบกันไง
เฮ้ย เฮ้ยอะไรอ่ะไม่ได้มันล้มอ่ะมันล้มอ่ะเฮ้ย
มัน ก็ไม่ใช่ของมึงเสมอไปเปล่ามันก็จะชุบกัน
เอาชุบกันแล้วทำไมอ่ะทำไมไม่ไปซ้ำให้อ่ะ
<laughs> ก็มันไม่ได้อะมันไปไม่ได้มึงไปตายก่อนทำไมล่ะ
เอ้าก็แล้วมันไงก็ตายก็ตายไงแต่ไม่ได้คิวไง
เฮียเหตุผลเลย
เฮ้ยท้องอ่ะเนี่ยได้1 คิวแล้วเนี่ยเร็ว
<laughs> ชุบกันมากูจะไปซ้ำ เฮีย
เร็วจะไปเอา
เฮีย ชุบกันมาชุบกันมาจะไปซ้ำ
เร็ว
โอ้มาชุบกันแล้วอ่ะไอ้เหี้ย
อะไรวะ เฮ้ยนั่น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 แน่
ฮัดเด ดาวไว้เป้ายิงดาวไว้เป้ากูไม่ซ้ำกูรอมาชุบก่อน
แน่เฮ้ย เฮ้ย สามเด้สามสามนะต้องสามนะเฮ้ย
ไอ้เพื่อนไอ้เหี้ยเพื่อนตั้งไปมองไม่ถือ
กูเลย
มึงกูไม่ซ้ำหรอกไอ้เหี้ยไปเอ้ยไอ้เหี้ยมันยิงว่ะใครยิงวะ เจ็บแล้วเพื่อนตัวนั้นน่ะมึงซ้ำเอ้ยมึงซ้ำไปกูดิเพื่อนโอ้แม่งลาดกูเหี้ย
เฮ้ยไม่ได้คิว เฮ้ย เนี่ยแม่งรักอะไรวะ
พอไอ้เหี้ย
โอ้มึงไงเกิดตอนที่กูซื้อปืนเสร็จแล้วไอ้เวียเนี่ยเอาปืนมาเอาปืนมาอ๋ออ๋อ
กูมี แล้วกูมีแล้วไปซื้ออะไรสองกระบอกอ่ะ
ไอ้
ไอ้เหี้ยมันเอาปืนมาให้มึงอ่ะ ไอ้เหี้ยมีปืนสองกระบอก ทุกคนเชื่อไหมว่าผมสามารถทำนายได้ว่ากล่องนี้มีอะไร5 เหรียญทอง
สวัสดีครับ
ปั๊บ เป็นยังไงกูหมอดูอันดับหนึ่งของประเทศไทยเอามือแบมือมาแบมือมา
วันวันไม่ทำอะไรเล
แบมือมาแบมือมากูจะดูให้
ย เราไม่มี
ฝั่งนั้นล่ะ
ฝั่งนั้นมี
โอ้ย
เจอทีมเฮียออกมาแล้ว
เติมเต็มแล้วพี่เตรียมเลยพี่
อะไร
โอ้โหโวย
วัยรุ่นเอฟแน่ๆเลยเหี้ยจังหวะเนี้ยเอากูเจอ
ทีมเขาอะตึงๆทั้งนั้นเฮียตัดมาที่ภาพทีมกู
เอ้า
อะไรยังไม่ได้
ว่าทีม
เปียะ
ยิงอะไรเลยมึงเมาข่าวปะเนี่ยเอาเดี๋ยวกูจะรอดูมึงว่ามึงเอ้ยเดี๋ยวใช้คำ
ตัดมาภาพทีมกู
เก่ง
พูดเดียวกันมันนะเอ้ยตัดมาที่ภาพทีม
เราเก่ง
ซ้ายสอง
เทียบกับทีมเรานะ
กูอะไรเงี้ยเดี๋ยวรอดูเลยเวน
เฮ้ยเอ้ยไอ้เนี่ยอะไรวะ
ไอ้นี่โทษทีมชัวร์ไอ้นี่โทษทีมชัวร์กูว่าเนี่ยนิสัยอย่างนี้ไอ้เวนโทษทีมตั้งแต่ยังไม่ได้เล่นเลยไอ้เวนเอ้ยแต่เพื่อนที่ทีมกู
อ่า โอเค เฮ้ย
น้องเขาจะเล่นระเบิดโอ้ยเชี่ยโดนหัวเฉย
ไม่น่าฮอตเลย30เต็มอ่ะ
อะไร30 เต็มหน้า
พี่มา
ขอแตกไป
ฮอตเชี่ยอะไรของมึง
ขนาด
เฮ้ยจะตายเฮียจะตายแล้วโอ้ยิงนี่เออ
โอ้ย น้องเขาเข้ามา
โอ้เชียดาวสองเลยทีมเราอ่ะ
ทำไงได้วะไอ้เหี้ย
เฮ้ย ดาวเนี่ย
ขนาดมึงยังดาวไอ้เหี้ยมึงจะมาโทษกูทำไม
ไอโอ
กูไปแล้วกูแตกวงไล่เฮียกูไม่อยู่ละ
ไอ้เหี้ย
กูให้แม่งชุบกันนะเฮีย
ยังไปไม่ถึงไหนเลย ด่า
โอ้
เอาดิเพื่อน
ย
ต้องพูดแล้วต้องพูดแล้ว
ท้อว่ะเฮียส่วนทีมอ่ะ
เธอ
โอ้โถว่ะเอามึง
อะไรเดี๋ยว
อยากเล่นเลยเฮียแม่งหงุดหงิดว่ะ
ทีมอะไรทีมแดงหมดเดี๋ยว
ไม่ต้องเล่น
ไม่อยากเล่นเหมือนกันเลยเฮียไว้แม่งจะ 50 ดาวแล้วกูก็ตกมาเฮีย
ไม่ต้องเล่น
สมน้ำหน้าเล่นกากเองมึงอ่ะ
สมหน้าไอ้ควายเจอทีมอะไรก็ไม่รู้
โอ้ โห
เอ้
อะไรอีกอะ
ยเนาะ
วันนี้มันจะขึ้นว่าเนี่ยเหี้ยเล่นแล้วแม่งง่วงนอน
อะไร
นอน
มึงเป็นอะไรดิ
ไม่ได้ง่วงเหี้ยกูอยากคาสาย
นอน นอนนอนไปเลย
อยากคาสาย
กูนี่ถอนหายใจเยอะกว่ามึงอีก
อยากคาสาย
อะไรกับพี่
ชนะเหอะเชียขอร้องอ่ะวันนี้หาวงนอนนะเหี้ย
โอ้ยเสียงมึงเป็นอะไรเนี่ยไอสัตว์ป่วยปะเนี่ยมึงเนี่ย
ใน นี้ บอกเลยเม็ดเดียวที่ผมบอกให้พี่เปิดพี่
เอ้ยกูดาวเหี้ย
โสมน้ำหน้าไอสัตว์
ระเบิดไอ้บอยบอยบอยโอยโอย
ไหวตายไป
แตกหัวแตกน้องตัวหัวแตกไปแล้ว
สวยหัวแตกก็ดาว
ข่าวมาก็สวย
เจ็บครับพี่เจ็บพี่เจ็บไอ้ตัวนั้นน่ะเออสวยครับ
น้องอีกหนึ่งน้องอีกหนึ่งน้องสองละ
เดินฟ้าขึ้นไปด้านบน
มันอยู่ฐาน
เจอทีมอะไรมาเฮ้ย
ตัวเองแบ็ค เจอทีมอะไรวะเฮ้ยเจอ
เพื่อนเจอ เฮ้ยเจอทีมอะไรวะเนี่ยอยาก
นี่มันทีมอะไรเนี่ยเจ็บ
เหี้ยใครเจาะวงกูวะ
รู้เหมือนกันนะเฮ้ย
หนึ่ง
แค่นั้นแหละ
นี่ทีมอะไรอ่ะเฮ้ยทีมอะไรอ่ะหกคิวเฮ้ย
เหี้ยอย่าเจ็บเลย
เหี้ยใคร
ทีมอะไร
ไอพี่
เจาะวงกูอ่ะ
อ่ะเฮ้ย
ไม่รู้ไม่ใช่กูแล้วหนึ่ง
อะไรอ่ะ
ดูทีมดิเฮ้ยอะไรอ่ะกูปักธงใส่แม่งเลยสัส
เหี้ย แบบเจ๊แต่กู ไปกินเจาะของผมไม่ใช่
เฮ้ยเจอทีมอะไรวะเฮีย
ไม่ใช่กู
ใช่
เออเจอทีม
เชี่ยแพ้แน่เลยวะทีมอะไรวะ
พี่เขาไหนเปิดไมค์
แบบพูดแบบดีๆพี่อะไร
อะไรอะไรไม่โทษผมไม่ใช่ไม่ใช่
เฮ้ย
โอ้
โอ้ยเหี้ย
กูว่าแล้ว
ทีมอะไรวะเจอทีมอะไรวะ
กูว่าเหี้ยกูสั่งหอนใจแล้วอ่ะ
มันแตกอีกแล้วอ่ะ
จมด้วยครับ วายติดได้ว่าตัว
อะไร
ไอคนที่บ่นทีแม่งตายก่อนไอ้เหี้ย
เองวาย
อะไรพี่มันแรงอ่ะ
เฮ้ยพี่หลังเข้าเด้อ
โอ้ยเชี่ย
โอ้โห
เอ้ยทีมอะไรวะ
โอ้โหชนะสักทีเหอะว่ะไอ้เหี้ยเนี่ยกูเจอมาหลายครั้งแล้วเนี่ยไอเนี่ยมัน
เชี่ย
ไอ้พี่
เจอพี่อ่ะ นั่นแหละ
อะไรเปิดไมค์วะรอดูไมค์ก่อน
เบอร์สองครับเบอร์สองครับ
อะไรอ่ะ เบอร์สองเปิดไหมเอ้ยก็กูบอกอยู่
เฮ้ยเบอร์สองเปิด
<laughs> ไม่กล้าพูดแล้วล่อไม่กล้าว่าทีมแล้ว
ทีมหลังเข้าพี่กินพี่กินหลังเข้า
แต่ผมมันไม่ลด
ล่อหรือยังไง
โอ้โห
เสียแน่ๆเลยว่าโอ
กูลด
ไม่พูดไม่พูดไม่พูด
้ยตายแล้วไม่เลิกเล่นดีกว่าท้อว่าย่าเตรียมเลยไอเวนเนี่ย
มันจะ snap เลยไอ้พวกอย่างเงี้ย
ใช่มันจะสแนปด่าใช่ใช่เดี๋ยวรอตอนจบเกมเลยแพ้ชนะก็ช่างนะครับตอนนี้ผมคิดว่าแม่งจะด่าแน่ๆนะครับรอดูเลย เอาเยียบเลย <laughs> เยียบเลยอ่ะไอ้ย่าเขินหน้าย่าเซลขนาดนี้ก็ต้องเขินแล้ว
แตกหนึ่ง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 
อุ้ยเจ็บมากเจ็บมากไอ้สัตว์เจ็บสุดๆ
เฮ้ยทีมอะไรวันนี้ ทีมอะไรวะเนี่ยโอ้ทีมอะไรวะเนี่ย
โอ้ยเหี้ยแพ้อีกแล้ว
แพ้อีกแล้วทีมอะไรวันนี้
โอ้ยแพ้อีกแล้ว
ทีมอะไรวันนี้โอ้ยเปิดไมค์รออยู่เปิดไมค์รออยู่อ่ะ
โอ้ยเหี้ย
10 คิวน้องเอ้
อ่า
เออ
ยทีมอะไรวันนี้
เหี้ยแล้วกูว่าเริ่ม
มีแต่คนอื่นจะบ่นมึงอะเพื่อน
ลดแล้วอ่ะไม่ขึ้นแล้วอ่ะ
แม่
ทีมอะไรวะเนี่ยโอ
โย
อ๋อ้
ย
ตกเลยไอ้เหี้ยตก90 ดาวเลย
กูว่าแล้วเปิดไมค์เห็นปะเห็นปะกูว่าแล้วถ้ากูไม่เปิดไมค์โดนด่า
เมื่อกี้ว่าจะด่าเลยเหี้ยกูบ่นปุ๊บแล้วจะมาด่า
ทีมอะไรวะเนี่ย กูอยากชอบไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยเป็นมีมไปแล้วอ่ะ
อะไรวะเนี่ย
อะไรวันนี้ ทีมนู้นดูตึงแต่ที่ดูทีมกูสิ
ดูทีมกูสิเอากูเจอ
ทีมเขาอะตึงๆทั้งนั้นเฮียตัดมาที่ภาพทีมกู
ทีมมันตึงเกินเปล่า
ไอ้เหี้ยดูการแต่งตัว
ชอบว่ะทีมอะไรนะเนี่ยมันไม่ใช่แล้วไอ้เหี้ย
ทีมอะไรวันนี้ เฮ้ยโคตรชอบเลย
ไอ้เหี้ย ไม่รู้จะขำยังไงวะไอ้เหี้ยขำแบบขำสะใจไม่ใช่ฮานะขำสะใจมากกว่าตอนเนี้ย ร้องไห้แล้ว
เลย